สวัสดีครับ จากโกดังจักรยาน โกไบค์ จักรยานราคาน่าถีบนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวจักรยานพับได้ ยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อ winn นะครับ รุ่น crystal นะครับ มาดูจุดเด่นของคันนี้ก่อน คันนี้จุดเด่นพิเศษอย่างคืออะไร จุดเด่นพิเศษคือ สีสัน จัดมาแบบแม่ขัดใจแม่จริงๆครับ เห็นไหมสี ขี่กลางคืนนี่ลอยมาเลยฮะแต่ไกลเลย กระสืออายฮะ สีอย่างนี้นะครับ จุดเด่นอีกข้อไปข้อหนึ่งนะครับ เห็นล้อไหมฮะ อ่า ล้อขอบสูง เห็นขอบไหมครับ ล้อจักรยานพับทั่วไปเนี่ยล้อมันจะแค่ประมาณเนี้ย ตรงหัวตัวเอ็นเนี่ย อันนี้ก็ทำขอบสูงมา ดีไซน์ครับ ความสวยงาม ความแข็งแรงคงทน น้ำหนักก็จะเพิ่มไปนิดนึงนะฮะ จุดเด่นอีกข้อหนึ่งเขาคือ ดิสเบรกครับ ดิสเบรก หน้าฝนเนี่ย คุณขี่ไปนะครับ ล้อเปียกน้ำ แต่ปกติเวลาจะเห็นไหมตรงเนี้ยเวลาล้อคุณเปียกน้ำเนี่ย ตรงนี้จะเปียก แล้วเบรกอ่ะมันจะเดิมอ่ะเบรกมันอยู่ตรงนี้ พอเราจับปุ๊บมันอาจจะเบรก มันอาจจะไม่ได้ระยะหน่อย ดิสเบรกก็ช่วยแก้ปัญหาเรื่อง เรื่องล้อเปียกให้คุณนะครับ อ่า มือ มือเกียร์ของเขาเป็นชิมาโน่นะครับ อ่า ในรถพับเนี่ยเขาก็จะมีชุดมือเกียร์หลายแบบ มือเกียร์แบบเนี้ย ข้อดีของมันก็คือก็สนุกอะนะครับ เวลาขี่สนุกบิดใช้บิดเกียร์เอา แล้วก็จอดตากแดดตากฝนได้ คือรถรถพับในญี่ปุ่นเนี่ย เกียร์ส่วนใหญ่จะเป็นเกียร์แบบนี้ เพราะว่าเวลาคุณจะไปจอดรถตากหิมะ จอดกลางแจ้งตากฝนตากแดดเนี่ย เกียร์มันจะยังใช้งานได้ดีอยู่ เพราะว่ายางตรงนี้ครับ มันจะหุ้มช่วยปกป้องกลไกข้างในของรถนะครับ นะ ลองดูเฟรม เนี่ยมีหลายสีนะครับ สีนี่จัดมาแบบ อื้อหือ สะดุดตาจริงๆฮะ ครับขอบล้อสูง นะครับ จานหน้าก็ใหญ่หน่อย คันนี้จะออกไปทาง racing แล้ว ครับ มี เจ็ด speed นะครับ เป็นชิมาโน่ของญี่ปุ่นรุ่นทัวนี่ นะครับ มีที่บรรทุกสัมภาระหรือซ้อนท้าย ดิสเบรกนะครับ ลองมาชมดูได้นะครับ ที่ โกดังจักรยานราคาน่าถีบ อยู่บางนาตราดกมยี่สิบนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอ ที ดับเบิลยู อี บี ดอท คอม นะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ